เด็กๆเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณนานะคะ หรือครูธันยนันท์ พุกประยูร คุณนาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดีลำนำนะคะ ตอนที่สอง เด็กๆจำตอนที่หนึ่งกันได้ไหม จำไม่ได้ มา เดี๋ยวครูนาทบทวนให้นะคะ เราจะเรียนเรื่องรื่นรสสักวาตอนที่สองกันนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ หรือเราจะกลับไปทบทวนนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อเด็กๆเรียนแล้ว เด็กๆจะได้อะไรนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงและสะกดคำอ่านที่เป็นบทกลอนได้ถูกต้อง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงเรื่องราวจากบทเรียนได้ถูกต้อง นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนและทำงานส่งตรงเวลาที่กำหนด นี่คือจุดประสงค์ หรือ สิ่งที่คาดหวังว่าเด็กๆเรียนแล้วเด็กๆจะได้นะคะ เด็กๆต้องทำให้ได้นะลูก เรามาดูบทสักวานะคะ ตอนที่สองกัน เด็กเรียนจำบทสักวาตอนที่หนึ่งได้ไหม ที่ขึ้นต้นว่าสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนนะคะ บทสักวามีอีกเยอะแยะนะคะ บทสักวาในตอนที่สองนี้ครูนาก็จะทำเป็นบทสักวาร้อง ชวนร้องเล่นเรียนอ่านเขียนคิด เห็นไหมคะ ร้อง เป็น เอาไปนำไปเล่นได้ เรียนแล้วก็ต้องอ่านเขียนแล้วก็คิดได้นะคะ มาไปพร้อมๆกันนะคะ สักวาลงเรือร่อง ร้องก่อนเล่น ฤดูน้ำยามค่ำเย็นทั้งชายหญิง ร้อยเรียงกรโต้ตอบชอบใจจริง เบิกบานยิ่งร้องรำทำดนตรี เทศกาลทอดกฐินทอดผ้าป่า ภาคกลางเล่นสักวาเป็นสุขศรี คนเจ้าบทเจ้ากรชื่นชีวี ทุกภาคมีเพลงพื้นบ้านเล่นกันเอ่ย บทสักวานะคะ เป็นของคนภาคกลาง คนภาคเหนือเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขา ใต้ก็มี อีสานก็มีนะคะ เด็กเราต้องเรียนรู้เยอะนะ จำบทสักวาให้ได้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งบทไปเลยกันค่ะ นี่ก็เป็นบทสักวาอีกหนึ่งบทนะคะ เด็กๆ บทสักวาอ่านเสริมอ่านเล่น ซึ่งเราสามารถเอาไปอ่านเล่น แล้วก็เอาไปท่องเสริมได้กันเสมอนะคะ เด็กๆ สักวา บทสักวาจะขึ้นต้นด้วยสักวา และลงท้ายด้วยเอย จะเป็นอย่างนี้ทุกบทนะคะ มา เราไปอ่านพร้อมกัน สักวาดาวจระเข้ก็เหหก ศีรษะตกหันหางขึ้นกลางหาว เป็นวันแรมแจ่มแจ้งด้วยแสงดาว น้ำค้างพราวปลายโปรยโรยละออง ลมเรื่อยๆเฉื่อยฉิวต้องผิวเนื้อ ความหนาวเหลือ ทานทนกะมนหมอง สกุณากาดูว่าวก็เร่าร้อง ดูแสงทองจับฟ้าขอราเอ่ยจำไว้นะคะ บทสักวาขึ้นต้นด้วยสักวา ลงท้ายด้วยเอ่ยตลอดนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ บทสักวา แล้วเรื่องเรื่อนรถสักวาเราก็จบแล้วนะคะ ภาคเรียนที่หนึ่งเราเรียนแค่สามบทนะลูก บทนี้เป็นบทสุดท้ายของภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ครูก็มีงานให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆหยิบทักษะภาษาขึ้นมานะคะ ทักษะภาษา เด็กๆดูนะคะ ให้ทำหน้าห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด อย่าเพิ่งอ้าปากค้างนะคะ ไม่ได้เยอะเลย บางหน้าเขียนแค่ตัวเดียวเองนะคะ เพื่อเราจะให้จบไป ให้พร้อมกับแบบเรียนแล้วเดี๋ยวครูนาจะกลับมาทบทวนให้ใหม่นะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดก่อนแล้วค่อยบอกว่าเยอะ มันไม่เยอะเลยนะคะ หน้าหกสิบเอ็ดมันหายไป เพราะว่าหน้าหกสิบเอ็ดเนี่ย มันเป็นแค่บทสักวา สักวาวันอื่นมีหมื่นแสน ซึ่งไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆมาดูหน้าห้าสิบเจ็ดนะคะ เขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง คือเขาสลับพยัญชนะกับสระมาเนี่ย เด็กๆก็เอาไปเขียน สระอาจอจานรอเรือขอไข่ไม่โทสระเอ อันนี้น่าจะเดาออกนะคะ คือจระเข้ เด็กๆเห็นก็จอจานรอเรือสระอาสระเอขอไข่ไม่โทนี่นี่นะคะ มีอยู่ห้าข้อ เสร็จแล้วไปทำหน้า ห้าสิบแปดกันเลย เปิดทักษะภาษาหน้าห้าสิบแปดนะคะ เด็กๆเลือกคำที่กำหนดให้มาแต่งประโยคให้สอดคล้องกับภาพ มีคำว่าฮิปโปโป หมีดำ ลิง เสือ จระเข้ สวนสัตว์ สวนสัตว์ก็จะมีสัตว์พวกนี้อยู่นะคะ ยีราฟ ชะนี นกขุนทอง เที่ยว อ่ะ เด็กๆก็บอกว่าให้เลือกคำ เด็กๆก็เลือกคำอะไรก็ได้ อย่างเช่นคำว่าสวนสัตว์ เด็กๆเห็นนะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่พาฉันไปเที่ยวสวนสัตว์ อย่างนี้เข้าใจไหมคะ แต่ต้องมีคำที่กำหนดให้อย่างนี้ อยู่ในหนึ่งข้อมีหนึ่งคำหรือมีหลายคำก็ได้ แล้วแต่เด็กๆนะคะ แปดแล้ว เปิดหน้าห้าสิบเก้านะคะ เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้เป็นคำ เห็นไหมมีคำว่าสักวา การพูดจาไพเราะ คำพูดหยาบ การพูดตลิ่งชัน เอ่ย บ้านเดิมของลุงตลับอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน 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 ใส่ลงไป มีสามข้อนะคะ หน้านี้มีสามข้อ เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่เยอะเลย ห้าสิบเก้าแล้วไปหน้าหกสิบกันนะคะเด็กๆหน้าหกสิบต่อจากหน้าห้าสิบเก้านะคะสิ่งที่ลุงตลับร้องให้เด็กฟังให้ข้อคิดในเรื่องใดบ้างเด็กๆนะคะตอบลงไปมีสองข้อ เห็นไหมคุณนาบอกว่าไม่เยอะเลยหน้าละข้อสองข้อเองทำให้เสร็จนะคะ ไปแล้วมาดูหกสิบสองเลยนะคะเด็กๆเพราะหกสิบเอ็ดเป็นบทสักวา หน้าหกสิบสองเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาความหมายของคำคำว่าพจมานแปลว่าอะไรพูด คำว่าเปรียบเทียบ เปรียบหรือเทียบเด็กๆต้องไปดูด้านหลังนะคะดูด้านหลังของคำศัพท์ในบทสักวาเลื่อนรถสักวานะคะ ง่ายๆมีคำง่ายๆเองนะคะมีแค่สามสี่ข้อเอง สิบสามเด็กๆทักษะภาษาหน้าหกสิบสาม อ่านปริศนาร้อยกรองอะไรเอ่ยแล้วเขียนคำตอบในช่องว่าง ไม่มีตัวตนคนมองไม่เห็น ผ่านพัดมาเย็นฉันเป็นอะไรรุ่มรุ่มเห็นไหมคะง่ายๆเติมลงไป แล้วเราไปต่อหน้าหกสิบสี่กันนะคะ ต่อกันหน้าหกสิบสี่นะคะเด็กๆทักษะภาษาหน้าหกสิบสี่นะคะ ฉันมีสามสีลมดีปลิวสวัย ทุกเช้าเด็กไทยตั้งใจเคารพฉันโอ้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะมีสามข้อเห็นไหมคะคุณนาบอกแล้วแบบฝึกหัดดูไม่เยอะเลยนะคะทำให้เสร็จนะคะเด็กๆต่อหน้าหกสิบห้ากันเลยนะคะเด็กๆหกสิบห้าผันคำในวงเล็บแล้วเลือก คำลงมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องให้ได้ใจความภูผาและน้ำใสไปดู ดูอะไรหมีหมี่มี่ เลือกหนึ่งคำนะคะเลือกหนึ่งคำแล้วไปเติมเหมือนกันเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ดูดีนะไหมใหม่ไหมเออคุณแม่ใส่เสื้อไหมหรือเปล่า ถูกต้องไหมดูดีด้วยนะคะ หกสิบห้าแล้วไปหน้าหกสิบหกการเด็กๆอ่านบทร้อยกองและขีดเส้นใต้คำที่มีอนำเห็นไหมคะ และนำมาใส่ลงช่องว่างให้ถูกต้องข้างล่างเห็นไหมอนำเราเรียนแล้วอย่าพูดคำหยาบคายเตือนลูกชายและลูกสาวอยู่บ้านทำกับข้าว ช่วยเหลือคราวแม่เหนื่อยงานอย่างนี้จะสะอาดเก็บ ปัดกวาดทำงานบ้าน อยากบอกลูกและหลานช่วยเหลืองานมีน้ำใจ คำที่มีอนำมีอยู่สี่คำจำได้ไหมคะคำไหนเอามาเติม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 ให้ครบสี่คำนะคะเด็กๆหน้าสุดท้ายนะคะเด็กๆทักษะภาษาหน้าหกสิบเจ็ด คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านคนดีมีน้ำใจเห็นงานใด คอยช่วยเหลือ เกื้อหนุนและจุนเจือต่างเอื้อเฟื้อกันและกัน เห็นเพื่อนมีความทุกข์เอาเดี๋ยวเขียนไปเห็นเพื่อนมีความทุกข์ช่วยปลอบปลุกให้หายพันเขียนลงไปนะคะ มีของรู้แบ่งปัน เธอให้ฉัน ฉันให้เธอ เขียนให้สวยด้วยนะคะ เด็กๆ แค่สี่บรรทัดนี้นะคะ เขียนตามเขาเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เยอะไหม ไม่เยอะนะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆ ทุกครั้งที่จะส่งงานต้องเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นทุกหน้า แล้วถ่ายให้ชัดเจนส่งในไลน์อัลบั้มนะคะ หรือไลน์กลุ่มที่คุณครูเขาต้องการให้เด็กๆส่งนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ